เฝ้าระวังน้ำอยู่ในบ้าน 2-3 วันค่ะ พอตื่นขึ้นมาเช้าวันที่ 25 น้ำระดับที่หน้าบ้านเห็นเหมือนในภาพนี้แหละค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เช้ามืด ฝนตกพรำๆแต่มืดผิดปกติ วันนั้นโรงเรียนยังเปิดอยู่นะคะ ที่แรกว่าจะไม่ไปส่งหลาน ทีนี้หลานบอกว่ามีงาน 2-3 ชิ้นที่ต้องไปส่งคุณครู ก็เลยไปส่งหลานนะคะ ที่โรงเรียนในเมืองค่ะ พอกลับมาช่วงบ่าย โรงเรียนไลน์มาในกลุ่มไลน์นะคะ ว่าให้รับเด็กกลับตอนเวลาประมาณ 14 นาฬิกา ตอนนั้นฝนเริ่มตกไม่หยุดแล้วล่ะค่ะ พอฝ่าฝนกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ดูบริเวณบ้านของตัวเอง และไปดูในห้องนอน ก็เริ่มมีน้ำเกิดขึ้นค่ะ มีน้ำผุดเกิดขึ้นในห้องนอน นี่รีบขนของออกจากห้องนอนนะคะ เช่นโต๊ะนักเรียน หรืออะไรต่างๆ พร้อมทั้งเตียงนอนด้วยค่ะ เตียงนอนขนาดใหญ่แต่บังเอิญใส่ล้อไว้แล้วค่ะ เวลาเคลื่อนย้ายจึงย้ายจากมุมนี้ไปมุมนั้นนะคะ แต่ไม่ได้ย้ายออกจากห้องนี้ น้ำที่ผุดในห้องนอนจะผุดตรงเป็นกลุ่มๆ ไม่ได้ผุดกระจายทั้งห้อง เพราะฉะนั้นจึงต้องหาวิธีการกำจัดน้ำนี้ออกไปจากห้องนอนนี้ก่อนค่ะ เพราะยังไงก็ไม่สามารถเอาเตียงนี้ออกจากห้องนี้ไปได้ค่ะ แม้จะมีล้อแต่ว่าประตูทางออกต้องผู้ใหญ่ 3-4 คนหามนะคะ ที่ย่าอยู่กับหลานก็จะหามก็ไม่ไหวค่ะ จึงต้องหาวิธีการโดยการเอาน้ำออกไปทางหน้าต่างนี้แหละค่ะ จึงทำการวิทน้ำนะคะ ก็ต้องวิทอย่างนี้นะคะจนกระทั่งพอเหนื่อยเราก็หยุดพอเหนื่อยเราก็หยุดก็เป็นแบบนี้ค่ำคืนนั้นน้ำเริ่มเข้าที่หน้าบ้านนะคะ
ช่วงค่ะ
นี่คือสวนหน้าบ้านที่ติดกับถนนใหญ่ น้ำเริ่มเข้าเอ่อล้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าที่ไม่ได้กั้นกระสอบทราย เพราะรั้วหน้าบ้านของย่าย่าเป็นระแนงยาวนะคะ ยาวประมาณ 20 เมตร จึงไม่สามารถกั้นกระสอบทรายได้ ส่วนในบ้านน้ำก็ยังคงผุดอยู่ตลอดเวลาค่ะ น้ำในบ้านผุดเป็นน้ำคนละส่วนกับที่มาจากหน้าบ้านนะคะ น้ำที่หน้าบ้านจะเป็นน้ำขุ่น เป็นเหมือนน้ำโคลน แต่ที่น้ำที่ผุดในบ้านเป็นน้ำใสที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน บริเวณข้างบ้านก็เต็มไปด้วยน้ำค่ะ นี่ถนนซอยที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งอยู่ติดกับสวนยาง ก็เต็มไปด้วยน้ำที่ไหลมาจากสวนยางด้านใน ตอนนี้บ้านเริ่มโดนล้อมด้วยน้ำแล้วนะคะ ส่วนในบ้านก็คงวิทน้ำกันต่อไปค่ะ โดยผลัดกันกับหลานนะคะ ย่าย่าก็จะวิทย์ช่วงหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นหลานก็พักอยู่นะคะ แล้วพอย่าย่าเหนื่อยก็เปลี่ยนว่าหลานก็มาช่วยวิทย์แทนค่ะ วิทย์ใส่ในกะละมังนี้ก่อน แล้วค่อยสาดออกทางหน้าต่างด้านนอก โดยผลัดกันกับหลานนะคะ ส่วนย่าย่าเวลาวิทย์ต้องหาที่นั่งที่เหมาะสมค่ะ เพราะเป็นผู้อาวุโสแล้ว ก้มๆมากเดี๋ยวก็มีปัญหาเจ็บกระดูกสันหลังอีกนะคะ เพราะหมอก็เอ็กซเรย์แล้วค่ะ ว่ากระดูกสันหลังบาง ก็พยายามประคับประคองตัวเองและก็ดูแลและแก้ไขสถานการณ์นี้นะคะ น้ำเยอะมากจริงๆ และบางจุดของหลังคาฝนรั่ว ฝนตกหนัก พายุแรง พัดบางครั้งกระจกในบ้านสั่นสะเทือนนะคะ พายุแรงมากเลย และพอว่างจากตรงจุดนี้ก็ไปเช็ดน้ำซับน้ำตรงจุดที่รั่วก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลนองไปที่พื้นตรงอื่น ทั้งวันทั้งคืนที่แช่น้ำอยู่นะคะ ไม่ได้หลับ ตามปกติ เพราะว่าต้องคอยระวังน้ำขึ้นที่หน้าบ้าน น้ำขึ้นที่ในบ้าน เป็นอย่างนี้นะคะ อยู่กันสองคนก็ช่วยกันสองคนค่ะ ตี 3เศษกลางดึกของคืน รุ่งขึ้นเป็นวันที่ 25 ตัดสินใจนำรถยนต์ออกจากบ้านไปไว้ที่บ้านญาติซึ่งอยู่ในซอยนะคะ เป็นพื้นที่สูงกว่า เพราะพื้นที่ระดับน้ำที่บ้านของตัวเองขึ้นมามากเลย ก็กะว่าเอารถยนต์ไปเก็บก่อนนะคะ พร้อมกับของมีค่าเล็กๆน้อยๆ ของที่มีความสำคัญนะคะ เป็นพวกเอกสารต่างๆ แล้วก็ค่อยเดินกลับมาแล้วหากน้ำขึ้นมากกว่าเดิมอีก ก็ค่อยจูงหมาและค่อยเรียกหลาน ค่อยวิ่งกันไปอีกรอบหนึ่ง รุ่งเช้าบริเวณหน้าบ้านจึงกลายเป็นทะเลนะคะ กลายเป็นทะเลถนนที่รถวิ่ง กลายเป็นว่าน้ำ เต็มไปหมดเลยนะคะ มวลน้ำมาจากไหนไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดบริเวณหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ออกมาดูสถานการณ์อยู่นะคะ ว่าควรอยู่ในบ้านต่อไหม แต่ยังไงก็คิดว่าช่วยเหลือตัวเองทันค่ะ ถนนถูกตัดขาดทันทีนะคะ ทั้งรถยนต์ รถเครื่อง ขับไม่ได้เลยค่ะ ถ้าจะไปไหนก็เดิน แต่ก็เดินยากอีกเหมือนกันนะคะ เพราะน้ำเชี่ยว น้ำไหลแรง เวลาคนเดินไปจะไปธุระหรือไปหาซื้อของอาหารตามร้านชำก็ไม่สามารถเดินผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและไหลแรงมาก น้ำที่ไหลมาจากถนนใหญ่ และน้ำที่ไหลมาจากสวนยาง ก็มาบรรจบกันบนถนนนะคะ ก็พากันไหลเจิ่งนองไปยังที่พื้นที่ต่ำกว่า ก็จะมีกลุ่มเด็กๆวัยรุ่นที่อยากจะเดินไปดูว่าน้ำท่วมไปถึงไหน ก็พากันเดินลุยน้ำนะคะ พอเดินไปสักระยะหนึ่งก็ต้องหันหลังกลับบอกว่าน้ำเชี่ยวไปต่อไม่ได้ ส่วนย่าย่าก็ยืนดูอยู่แถวละแวกบ้านตัวเองนะคะ ไม่กล้าออกไปไกลๆ เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์แล้วประมาณตัวเองด้วยค่ะ ภาพนี้ของเช้าวันที่ 26 นะคะ หลานสาวตัวน้อยมาเดินเล่นกับยายค่ะ หน้าบ้านน้ำเริ่มลดรถเริ่มสัญจรไปมาได้แล้ว ช่วงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงๆ เพราะไกลออกไปจากนี้อีกประมาณ 2-3 กิโล น้ำก็ยังมีเต็มถนนอยู่นะคะ ย่าย่าก็เริ่มล้างพื้นที่หน้าบ้านเพื่อ ขัดถูตะไคร่น้ำและดินโคลนให้หลุดออกไปบ้างค่ะ เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่ลื่นไหลนะคะ แล้วเมื่อน้ำแห้งจริงๆ ค่อยนำน้ำสะอาดมาล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะมีซ้ำสอง ฝนตกน้ำทะลักออกไปจากในเมืองอีกหรือเปล่านะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย